จังหวัดอำนาจเจริญ Stroke โรคหลอดเลือดสมองรู้เร็วรอดปลอดอัมพาต โรงพยาบาลอำนาจเจริญร่วมกับสถาบันประสาทวิทยาโรงพยาบาลพระรัตนีชาที ได้ดำเนินการให้บริการรถหลอดเลือดสมองเคลื่อนที่ Mobile Stroke Unit ได้มีการจัดโครงการพัฒนาด้านระบบการเข้าถึงการรักษาผู้ป่วยเชิงรุกนำโดยแพทย์หญิงกัญญวรรณ ทิวัฒานนท์แพทย์อายุรกรรมประสาทและทีมแพทย์สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ประกอบด้วยบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลอำนาจเจริญและโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดอำนาจเจริญดังนี้พยาบาลวิชาชีพโดยอุบัติเหตุฉุกเฉิน พยาบาลวิชาชีพหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนักรังสีทางการแพทย์และพนักงานประจำรถพร้อมให้บริการดูแลรักษาพยาบาลวินิจฉัย ตรวจพิเศษ พร้อมประเมินการรักษา โดยมีการออกหน่วยการบริการรถหลอดเลือดสมองเคลื่อนที่ Mobile Stroke Unit เปิดบริการ สอง จุด ดังนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลปทุมราชวงศา ซึ่งจะให้บริการผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในเขตพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศา และอำเภอชานุมาน สอง สถานีบริการน้ำมันปตท หน้าโรงพยาบาลอำเภอลืออำนาจ ซึ่งจะให้บริการผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในเขตพื้นที่อำเภอลืออำนาจ อำเภอพนา และอำเภอหัวตะพาน เพื่อให้การบริการอย่างไร้รอยต่อมุ่งเน้นโอกาสการเข้าถึงการบริการและการรักษาโรคหลอดเลือดสมอง ให้ยาละลายลิ่มเลือดอุดทางหลอดเลือดดำในผู้ป่วยที่มีอาการหลอดเลือดแดงในสมองอุดตัน ได้รับการรักษาเป็นไปอย่างทันท่วงทีเพราะโรคหลอดเลือดสมองรู้เร็วรอดปลอดอัมพาตและเพิ่มคุณภาพชีวิตกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองต่อไป